อ่ะ ทางบ้านมีอะไรไหมครับ
ไม่มี คำถามคำถามแม่แหม่ม
ไม่มี
อ๋อเหรอคะ
คำถามนั้น
อ๋อพี่ไข่ยังไม่ได้ตอบเลยนะ
พี่ไข่ยังไม่ได้ตอบ ไปทำงานก่อน
มีคำถามจากที่ทางบ้านนะคะ
ครับ
ทางบ้านพิมพ์คำถามมาได้เลยค่ะ มีของพ่อพายแก้วนะคะ
อ่ะ ไปแล้วนะครับ
กินได้ละ
ครับ
อันนี้สั่งมา ไอ้นี่เวทนาเวทนาอยู่
ครับ
นี่สั่ง
อืม
แล้วเวทนาก็ไปเลย
ก็พลิกไง
เออ
พลิกยกขึ้น
แล้วก็เป็น
ยกแขนขึ้น ยกขายกตูด ยกหนอยืนหนอไปครับ นั่นแหละ
ไปทำงานก่อนนะคะ
ครับสาธุครับ
สาธุค่ะคำ
นั่งไงหน้ามาหนึ่ง
คำถามจากพ่อพายแก้วค่ะ เราคนศีลห้าโดนคนศีลแปดไหว้ละครับ เราก็ตกใจแต่ไม่ทันแล้ว ต้องทำยังไงไม่ให้ติดกรรม คนศีลแปดไหว้เราเขาไม่ทราบไหว้โดยเคยชิน
ถ้าไม่เป็นไรหรอกก็อย่าไปยึดตรงนั้นเลยเนาะ มันก็พูดลำบากนะ ถ้าจะบอกว่าคนศีลแปดบางทีก็ลืมตัว ก็ไปไหว้ มันทำไงดีล่ะปู่ อืม ถ้าปู่บอกว่าให้ดูที่เจตนา อืม ดูเจตนา คนศีลแปดเขาก็ไม่ได้คิดอะไร คนศีลห้าก็ไหว้ก็ไหว้ อืม ก็ไหว้ถ้าปู่ก็บอกว่าที่เจตนาได้กัน ไม่เกมกรรมอะไรมากมาย แต่ถ้าระวังกันได้ก็ดี อืม ถ้าปู่บอกแบบนี้ครับ
ก็ ค่ะ ก็ต้องให้คนศีลแปดระวังไม่ไหว้คนศีลห้าก่อนเนาะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เพราะว่าบางที
บางทีน่ะบางคนก็ไม่รู้ คนศีลแปดเขาอายุน้อย คนที่เข้ามาก็หาว่าคนศีลแปดหยิ่งคอแข็งอีก
อ๋อ
นั่นน่ะ มันเป็นอย่างนี้ไง ที่ปู่บอกว่ามันพูดลำบาก ให้เป็นเจตนา
ค่ะ
คนที่เป็นมนุษย์ศีลแปดก็เลยรู้สึกบอกว่า อู้เดี๋ยวเขาจะหาว่าด้วยตามมารยาทไง แต่จะหาว่าไม่นอบน้อมอีก มันก็จะกลายเป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม แต่จริงๆแล้วเราควรระวังก็ดี
อืม
อืม
กับถ้าไม่ตั้งใจก็คือไม่ติดกรรมต่อกันทั้งคู่เนาะพี่ไข่เนาะสาธุค่ะ
ครับ ครับ อืม
มีคำถามอีกไหมคะ ส่วนคนที่ชมอยู่บารมีแม่นะคะ เอ่อ ไม่มีไมโครโฟนติดให้พี่ไข่นะคะ เสียงจะเบา ถ้าเป็นไปได้ก็ย้ายมาดูที่กิจกรรมพุทธสถานนะคะ เสียงจะชัดเจนกว่าค่ะ
แล้วทำไมไม่มีล่ะ มันนี่ ตัวอันเท่าใดนะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้อค่ะ
อันพอดีจริงๆแล้วเป็นของเขาก็เลยเอาซื้อมาแล้วก็มาใส่ตัวนี้ให้ให้ไอ้พุทธสถาน
ใช่ ถ้าใครถามมันตัวอันเท่าใด
เพราะว่า แม่ก้อยเขาไม่ได้ไว้ให้
สี่ร้อย
สี่พัน
สี่พันโอ้
ยังยังแพง
ชิ้นน้อย
ยัง
อยู่
ฮ่าฮ่า
พี่ว
แต่เรา
เดี๋ยว
ตรีมา
เจน
แต่ถ้า
แล้ว
ตัวละร้อยกว่าบาทก็มีแต่ว่าจะ
ไม่ดีนะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำงานก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำงานก่อนเนาะเมื่อกี้บอกแม่หนึ่งแล้วเดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อนทำงานก่อน
ได้ครับ ครับ
พี่วันตีมาบอกขอน้อมกราบพี่ไข่ขอรับ ขอน้อมอนุโมทนาสาธุ
สวัสดีครับ
สาธุในบุญกุศลบารมีใหญ่ทั้งปวง
จับ
พร้อมกับทุกท่านทุกนามทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทิน
จับแล้วแม่นิดไปแล้วเหรอ
แม่นิดกำลังเดินทางกลับมาค่ะ
แม่นิดทำแม่อ้อ เฮ้
ใช่ค่ะมาด้วยกัน
แม่นิดทำแม่อ้อนะ
ใช่ แม่นิดกับแม่อ้อวันนี้ไปสร้างบุญใหญ่ค่ะ ไปเอาไปเอาข้าวสารเข้ามาในโรงทานพุทธสถานออกไปตั้งแต่ตีหนึ่งค่ะ ที่มหาสารคามตอนนี้กำลังเดินทางกลับค่ะ
อืม ก็บอกกับแม่นี้แล้วอ่ะ พูดทำเชเบียนนะ
ใช่ใช่
อืม เชเบียนทุชาติชาติกรุงศรีอยุธยาก็เชเบียน
มีคำถามไหมคะ ทางบ้าน พี่ไข่รอตอบนะ
อืม ตาตอบนะ
แม่นิดบอกว่าพี่ไข่ในหูแม่มีอะไรไหมดูให้หน่อยมันเจ็บลึกเข้าไป เลียเลียพิมพ์ผิด มันเจ็บลึกเข้าไปเรื่อยๆ หรือแค่มีแมลง <laughs> เจ็บลึกเข้าไปเลียเลีย
แม่หูแม่นี้เหรอ
ค่ะ
เอาจริงๆน่ะแม่นี่น่ะมันเป็นอดีตชาตินะแม่นี่เจาะหูเขาไว้น่ะ
ว้ายได้ยินไหมคะแม่นิด
อืม
<laughs> พี่ไข่พี่ไข่ยิ้มฮือยิ้มอ่อน แล้วต้องแก้ไขยังไงคะพี่ไข่จ๋าหรือว่า
ตัวไงแม่นี่น่ะไปเจาะหูเขาไว้น่ะ อืม แย่แล้วแม่นิด พี่หญิงซัมพอกงคืออะไรอ่ะ
ซัมปอกงคือหลวงพ่อที่วัดที่อยุธยา
จำปอกง
ซัมปอกงนะ
ค่ะ เป็นหลวงพ่อเป็นเทพเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เทพเกี่ยวกับผีหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอย่างวัดกัลยาณมิตรเขาก็เรียกว่าท่านซัมปอกง มีที่อยุธยามีที่วัดกัลยาณมิตร เป็นเป็นเหมือนเทพเป็นอะไรอย่างเงี้ยท่านชื่อซัมปอกง
เทพจีนใช่ไหมคะแม่หน่อย
ใช่
จะขึ้นมาบอกว่าชัมปอกง
ค่ะ
เกี่ยวกับดวงวิญญาณหรือเปล่า ชัมปอกง ชัมปอกง
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่
ใช่
ที่วัดพนัญเชิง
นะ
ค่ะ
เจ้าค่ะที่อยุธยา
พระพนันเชิงเหรอ
แล้วก็วัดกัลยาณมิตรด้วย
ใช่ค่ะ
สองที่ ซัมปอกง
เขามีแบบว่าให้บูชาไหมอ่ะ
ไปหาได้หาได้
มีค่ะที่วัดพนัญเชิง วัดกัลยาณมิตรค่ะ เหมือนที่พี่หญิงบอก แล้วก็วัดอุทัยพาติการามค่ะ
อืมพี่ แม่นี่ต้องไป นำมาถวาย แล้วล่ะ
ท่านพ่อใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าเป็นสังฆทานไงถวายพระพุทธรูปอ่ะ
อ๋อ
ได้
องค์สัมพอกงอ่ะ
ค่ะ
อืม เพื่อที่บุญกุศลในอดีตชาติที่เราทำไว้อ่ะ
เจาะหูเขาไว้
ใช่ครับ อืม
ทำไมถึงไปเกี่ยวกับทางจีนได้ล่ะคะพี่ไข่จ๊ะ
ทำไมถึงเกี่ยวเหรอ
ค่ะ
จีนหรือไทยก็อันเดียวกันนะแม่นุแม่เนย
ค่ะ
จำได้ว่าจำปอกงเนี่ยเป็นปางหนึ่งของปู่ท้าวจตุโลกบาลนี่แหละ
อืมเกี่ยวกับดวงวิญญาณน่ะ
ท้าวท้าว ใช่ องค์ไหนไม่รู้ ปู่เวทป่ะ
จำปากงใช่ปูเว่หรือเปล่าครับ สัมปกง สัมปกงท่านจะเป็นเทพเจ้า
จีน
เป็นเทพเจ้าแห่งการขันติ
อืม
สัมปกง เป็นเทพเจ้าผู้ อธิษฐานจิต ลงมาช่วยดวงวิญญาณแต่ปู่เวท ก็จะเป็นญาณอีกญาณหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณหมดเลยแต่ชัมโพกรจะเป็นเทพเจ้าที่คัดกรองดวงวิญญาณที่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 สำนึกผิดอะ
อ๋อ
เมื่อแม่นี้น่ะไปอธิษฐานไว้กับท่านน่ะ
อ๋อ
ตอนที่ทำความไม่ดีแล้วเป็นตายเป็นเป็น
อืม
ครูเป็นผีไม่ดีน่ะ
อื
อืม
แล้วก็นึกถึงท่านซัมโพกงให้ท่านช่วย
ม
อืม
เพราะว่ากลัวปู่เวทมากปู่เวทสับ
อ๋อ
ทุบอย่างเดียวแต่ท่านซัมโพกงจะโปรดดวงวิญญาณที่เป็นดวงวิญญาณที่สำนึกผิดนะครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นปางแบบว่าเทพน่ะ
อ๋อ
เทพกับดวงวิญญาณน่ะ
อืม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 
อันนี้ใครเห็นแบบนี้นะปู่บอก
ค่ะ
ใช่แม่นี้ได้นำ ไปหาบูชาท่านมาถวาย เพื่อนำลึกถึง อุทิศบุญ ระละ แต่เขาเรียกอะไรนะระละบาปเหรอ
ชำระบาปเหรอ
ใช่ชำระบาประละบาปมาจากไหนอะชำระบาป
ซัมปโก คนไทยก็เรียกหลวงพ่อโตเหมือนกันนะคะแม่แหม่มนะที่
พี่ยินทัก
ใช่ใช่ใช่
อยุธยา ก็คือองค์เดียวกัน
ใช่ ใช่ถ้าไปหาองค์ซัมปอกง
ซัมโบซัมโบกงเนี่ยจะเป็นชื่อที่คนจีนเรียก
ครับแต่คนไทยจะเรียกหลวงปู่โต
คนจีนเขาขึ้น โตโต
เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
หลวงพ่อโตไม่ใช่หลวงปู่โต
หลวงพ่อโตใช่
หลวงพ่อโต
ใช่
ใช่เพราะเป็นพระพุทธรูป
ใช่ถ้าเป็นองค์ซัมปอกงอ่ะ
คนจีนน่ะจะไปไหว้วัดพระพนัญเชิงมากกว่า
ครับ
แต่คนไทยจะไปไหว้วัดกาลยาณมิตรมากกว่า
อะไรนะ
อืม
คนวัดกัน
นั่นแหละ ต้องเอาบุญแบบนี้นะครับ
แม่นิดได้ยินแล้วยังจ๊ะตอบด้วยพี่ไข่ตอบให้แล้ว
ไม่ต้องมาถามซ้ำนะแม่นี่นะ
เออ
อืม
ได้ยินหรือเปล่าตอบด้วยนะพี่ไข่ตอบไปแล้วนะ คุณณัชยาสุดเลิศค่ะ น้อมกราบพี่ไข่ค่ะ เมื่อไหร่จะมีเงินมีทองคะ มีแต่หนี้ทำไงดีคะ
วาย ทำไงดีล่ะ
แม่บุญรักก็มาค่ะ
ถามว่าเมื่อไหร่จะมีเงินมีทองก็ตอบลำบากนะ คนเราไม่ได้สร้างไว้อะ สร้างแต่กรรมไม่สร้างบุญ หรือบางทีสร้างบุญเราเจตนาไม่ได้เอาเงินทอง มันก็พูดลำบาก มันก็เจรนายลำบาก ถ้าอยากจะได้คำตอบชัดก็ต้องมาเจอกันจ้องตากันอ่ะ
โยตา
อืม
ต้องมาเจอตัวกันค่ะ ถึงจะตอบได้
ใช่ครับ อะไรเหรอชีแล้วนะ
แม่รถมาส่งอะไร
ไม่รู้ต้องให้พี่ไอ้ไปดู
แม่โสพรบอกว่าคิดถึงพี่ไข่
พี่เสือพรกลับแล้วเหรอ
กลับไปแล้ว
ตา
ตอนนี้น่าจะอยู่เกาหลีใต้แล้วแหละ
อยู่เกาหลีแล้วเหรอ หนาวไหมอ่ะ
หนาวไหม
อืม
คุณแม่พรพิมลค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไข่ขอถามธรรมะค่ะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
เอ่อ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเน็ตก็ช้า คือแม่ปฏิบัติดูจิตดูใจการเกิดดับของจิต
อืม ดูจิตดูใจการเกิดการดับของจิต
แต่แม่ตามไม่ทันการเกิดดับของจิต
ไม่ดับ
มีวิธี
อืม
เน็ตช้า มีวิธีแก้ไหมคะ ให้ทันจิตเกิดดับไหมคะ ให้ดียิ่งขึ้นสาธุค่ะ
วิธีไม่มียากหรอก วิธีก็คือสร้างความเพียรชอบ เพียรบ่อยๆอ่ะ เหมือนเราเดินบ่อยๆเราก็ถึงเองน่ะ แต่อย่าไปเกิดกิเลสว่าเมื่อไหร่จะถึงว่าเมื่อไหร่จะรู้ เอาแค่ว่าขณะปัจจุบันเราทำก็พอแล้วครับ อย่าไปเกิดกิเลสอยาก อย่าไปอยากให้มันได้รู้ อย่าไปอยากให้มันไม่รู้ มีหน้าที่ทำก็ทำไป มีท่าที่วางก็วางไป เราอย่าไปเกิดกิเลสมากมาย ถ้าเกิดกิเลสมันก็ไม่รู้หรอกครับ มันยิ่งห่างไกลเราไปยิ่งอยากรู้เมื่อไหร่ก็ยิ่งไปยิ่งหาก็ยิ่งหนี อยู่กับปัจจุบันทำจิตให้เบิกบานให้มันผ่องใส
ค่ะ
อืม อย่าไปกังวลในความอยากรู้ อย่าไปกังวลทำไมถึงไม่รู้ อย่าไปกังวลนู่นนี่ อย่าไปอยาก อย่าไปกลัว อย่าไปลังเลสงสัย ให้อยู่กับปัจจุบัน มีหน้าที่ทำก็ทำ ถึงเวลาเลิกก็เลิกไปกิจการงานก็ทำไป ถึงเวลามาทำสมาธิก็ปล่อยวางอยู่กับปัจจุบันแค่นั้นนะครับ
อืม
พอถึงเวลาการมันใช่เราก็จะได้รู้โดยปัจจตังเอง
ค่ะ สาธ
อืม
ุ
ครับ
นอกจากจะบอกว่าคิดถึงพี่ไข่แล้วยังบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแม่โสพร
ครับ
เขาส่งมาสองประโยคพี่หญิงไม่เห็น
ได้ครับ
จ้ะ
ไม่เป็นไรยินดีครับ ขอให้ชาวโลก ขอให้ดวงวิญญาณเทวดา เกิดประโยชน์สูงสุดแห่งการธรรมะ เกิดประโยชน์สูงสุดแห่งการพ้นทุกข์ ใครก็ยินดีครับ
สาธุ
อืม สาธุครับ
มีคำถามค่ะ จากคุณแม่แทมแทมค่ะ
ได้ครับ
คุณแม่แทมแทมที่อยู่นราธิวาสหรือเปล่าคะ
ครับ
รบกวนถามพี่ไข่โทรศัพท์หายเจ้าค่ะ
อ้าว เฮ้ย หายเมื่อไหร่ หายตรงไหนอ่ะ
หายเมื่อไหร่คะ ขอรายละเอียดหน่อยค่ะ คุณแม่แทมแทม ขอรายละเอียดให้มากกว่านี้หน่อยค่ะ
จะขายต้นสนตาทิพย์เหรอ
<laughs> พี่ไข่ต้องใช้ตาทิพย์
โทรศัพท์หายถ้าจะให้ตอบก็ตอบเป็นธรรมะเนาะอุเบกขาหายแล้วหายเลย
ให้น้อง
<laughs> ปล่อยบ้านเป็นอุเบกขาเลยอืม
ให้น้องๆไปช่วยหาเหรอ
พี่นิวก็อยู่ค่ะ พี่นิวสุวินชา
ได้ครับเป็นไง
สวัสดีค่ะพี่ไข่ พี่ไข่หล่อจังเลยค่ะ
แต่ทุกครั้งแหละ
โว้ย
ฟังเรื่องจริงนะ
หล่อทุกครั้งแหละอาจารย์
<laughs> เรื่องจริงนะแม่หนึ่ง
เนอะค่ะใช่ใช่
อืม อืม
พี่ตีมีคำถามไหมคะ วันนี้ใครมีคำถามบ้างคะ พิมพ์มานะคะ
ถามมาได้
ยินดีตอบค่ะ
พี่ไอ้ยังมีคำถามหรือยัง
มีนะคะพี่ไข่
ถามมาสิ
อ่าพี่ไอซ์เลยค่ะ
คือว่าครั้งที่แล้วที่หนูเคยบอกพี่ไข่ใช่ไหมคะว่าหนูตั้งเป้าตัวเองว่าหนูจะเป็นโสดาบันในชาตินี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเวลาหนูปฏิบัติอะ เวลาอธิษฐานจิตหนูก็อธิษฐานว่าบุญใดที่หนูทำมาก็ขอให้บุญเนี้ยส่งผลให้หนูแบบบรรลุโสดาบันในชาตินี้ให้ได้
ครับ
แล้วก็ขอให้หนูได้ไปยุคพระศรีอริยเมตไตรและได้ฟังธรรมจากท่านแล้วก็บรรลุเลย
อืม อืม อืม
อันนี้อธิษฐานถูกไหมคะพี่ไข่หรือว่า
มัน
หรือว่ามันเป็นการที่เราไปยึดตรงนั้นมากเกินไปหนูควรปล่อยใจสบายๆอย่างนี้หรือว่ายังไงดีคะ
ที่จริงแล้วน่ะเรามีเป้าหมายอธิษฐานก็อธิษฐานไปจะถึงเมื่อไหร่ก็ช่างแต่เจตนาเราเป็นแบบนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องมาจิตเป็นอุเบกขาไงถึงจะต้องไปเอาเป็นเอาตายว่ามึงโสดาบันหรือยังเมื่อไหร่มันจะโสดาบันนั่นน่ะเราไปยึดมั่นถือมั่นจะโสดาบันไม่โสดาบันแต่ถ้าเราทำความดีนี้ต่อไปอ่ะ เราก็วางไง
ค่ะ
มันไม่มีอะไรมาวัดหรอกว่าอะไรโสดาบันไม่โสดาบันแต่ที่วัดได้พี่ไอ้ต้องถามตัวเองว่าฉันโลภไหมฉันโกรธไหมฉันหลงไหมฉันอิจฉาใครหรือเปล่าฉันมีมานะทิฏฐิหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉันกินมากไหมฉันนอนเยอะไหม ก็แค่นั้นอ่ะโสดาบันเขาก็เท่านี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
โสดาบันก็คือศีลห้าให้มันได้ครบ
ค่ะ
แล้วก็โลภน้อยก็แค่นั้นเองก็เป็นโสดาบันได้แล้วอ่ะ
แล้ว
อืม
หนูต้องแก้อะไรไหมคะพี่ไข่ในแง่ของการอธิษฐานหรือว่าอุทิศบุญอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ออกอธิษฐานไปเถอะพี่ไอ้แต่อธิษฐานอะไรก็ฐานไปแต่ว่าแต่ไปยึดติดไง
ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ทำไปเถอะก็ทำดีอยู่แล้วแล้วไม่สร้างกรรมเพิ่ม
ค่ะ
อืมมาเกิดมาเพื่ออธิษฐานอยู่แล้วชาตินี้น่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืมอย่าอธิษฐานอธิษฐานอะไรไปเถอะไม่เกินไปกว่านี้หรอก
สาธุ ไอ้นะคะพี่ไข่หนูฟังไม่ทันค่ะ
ไม่รู้
<laughs>
อืม
นี่แหละไม้เด็ดอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวหนูกลับไปย้อนดู
นะนะทุกคนได้ใช้ปัญญา
ถูกค่ะ
นะเพ่
ถูกค่ะ
เยง
ขอเข้ามาค่ะ
พี่ไข่คะแต่ว่าเวลาการปฏิบัติอะค่ะเราก็แบบปฏิบัติไปปวดก็ก็ดูไปเราไม่
คือไม่
ครับ
ยึดกับตรงนั้น
ครับ
มีอะไรกระทบเราก็วางไป
ใช่
ไม่โลภไม่หลงไม่ยึดกับมันอันนี้ถูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ที่สุดทำใจให้เป็นอุเบกขาทำใจให้ผ่อนใสมันปวดก็ปวดเนาะมันปวดก็รู้เนาะทนได้ก็ทนได้ทนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ลุกมาเดินจงกรมโดยที่ไม่จีจิตที่มันไปขุ่นมัวกับอะไรกับการนั่งการยืน
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่มีความรู้สึกอะไรกับความคิดไม่มีความทุกข์กับการอยากไม่มีความสุขกับแดดลมฝนตกแดดออกลมอะไร อยู่ไปวันเพื่อให้เพื่อให้สังขารมันดับแค่นั้นน่ะขันธ์ห้ามันยังอยู่นะเมื่อมันยังอยู่ก็สร้างบุญไปสร้างบุญคืออะไรให้เกิดประโยชน์กับตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองศีลให้ขอภาวนาให้ดีทำจิตให้ผ่องใสก็แค่นั้นเองอ่ะ
ค่ะ
มันไม่มีอะไรเลยนะพระพุทธเจ้าทำมารู้ธรรมก็อย่างนี้แหละโอ้ยไม่เอาอะไร
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยึดติดอะไรไม่มากไม่น้อยอยู่ตรงกลาง อืมแค่นั้นนะรู้ขนาดรู้แล้วก็วางใครจะอะไรก็เรื่องของเขาอะไรยังไงก็ได้มีอะไรให้เราช่วยส่วนมากแล้วว่าเราช่วยคนอื่นได้เราก็ช่วยช่วยไม่ได้เราก็วางเบรกขา มันก็เป็นแค่นี้นะพี่ไอ้มันไม่มีอะไร
ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะพี่
ที่สุดแล้วอย่าไปยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
ถ้ายึดเมื่อไหร่จะเด็ด
จบเลยค่ะ
จบ ตายชี้แงแกเหรอ
แสดงว่าที่ที่เราทำแล้วเราก็วางไม่ยึดอะไร
แต่เห็นเยอะแล้ว
ไม่ว่าดีก็ไม่เอา ชั่วก็ไม่เอาก็ถูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แต่ความดีต้องทำไงทำแล้วก็วางไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ชั่วไม่ทำไงแต่ฉันก็ไม่เอาก็วางอยู่ดี
ไม่ทำไม่ทำใช่ใช่ ใช่ค่ะ
พอมันมีความสุขก็รู้ว่าสุขสุขแล้วก็วางพอมันมีความทุกข์อ๋อมันทุกข์แบบนี้แล้วก็วางไปแค่นั้นอ่ะ
ค่อยๆคลายมาก็ทำอย่างนี้ วางค่ะ ค่ะ
มันก็มีอยู่แค่สุขทุกข์ทำไมมันถึงสุขเพราะใจเราไม่ยอมรับมันเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ทำไมมันถึงสุขเพราะเราพอใจ
ค่ะ
แต่ทำไมมันถึงทุกข์เพราะเราไม่พอใจที่จริงมันไม่มีสุขหรือมีทุกข์หรอก
ค่ะ
มันอยู่ที่เราพอใจกับไม่พอใจ
อันนี้เรียกว่าเป็นการพิจารณาธรรมด้วยใช่ไหมคะพี่ไข่
อ้าวก็นี่แหละคือการปฏิบัติอ่ะ
หนู
การปฏิบัติก็ดูให้ดูทุกอย่างที่มันมากระทบเรานั่นแหละ
ที่ทำมาแต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอันนี้ ค่ะ ค่ะ
กระทบอะไรกระทบความรู้สึกไง
ค่ะ
อืม
สาธุค่ะพี่ไข่กระจ่างค่ะ
ครับ มองไปจ้ามันจ้ะ
สาธุ
เฟซโสพรบอกว่า
สาธุค่ะ
หนาวค่ะหนาวมากเอ่อวันศุกร์หน้าหิมะจะตกแล้ว
มา หิมะตกตะวัน รักษาตัวเองแม่เสือพร อืม
จากคุณแม่แทมแทมค่ะให้รายละเอียดเพิ่มค่ะ
ครับ
ทราบว่าหายวันนี้ค่ะ บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับยี่สิบสอง
พี่ยิน
ค่ะ
ซอยละไม้ น่าจะพิมพ์ผิด ซอยละไม้อุทิศหรือเปล่าคะ
ห้าสิบหกทับสองเหรอ
ห้าสิบหกทับยี่สิบสอง
สิบหก
ค่ะ
ทับยี่สิบสอง
ซอยละไม้อุทิศ คุณแม่พิมพ์ผิดเนาะ พิมพ์ว่าซอยละไม้อีทิศ น่าจะเป็นซอยละไม้อุทิศนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ คุณแม่แทมแทมโทรศัพท์